โอเคฮะกลับสวัสดีครับผมวันนี้กับผมขึ้นมาช่องของเกมนะฮะเอ่อถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมันเสียงแบบนี้อย่างนี้เนี่ยขออภัยนะ <laughs> ข้างนอกเขามีก่อสร้างมั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็แล้วไปแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมีแหละผมนั่งฟังไอ้ตรง audio เมื่อกี้นี่คือแบบตอนมันจี้จี้นี่คือเสียงไมค์มันขึ้นแบบค่อนข้างจะเยอะเลย อืมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' กันอีกแล้วจากที่หายไปประมาณแบบ สองอาทิตย์ได้ไหมอ่าช่วงนี้ลงคลิปน้อยแล้ว Friday Night Funkin' ก็ยิ่งน้อยลงไปอีกแต่นั่นแหละครับผมพยายามเปลี่ยนทิศทางของช่องที่แบบที่ไปไปทำเกมแนวอื่นบ้างที่จริงๆแล้วเนี่ยสไตล์ที่ผมชอบทำก็คือเกมแบบทำเกมอะไรก็ได้อะที่แบบผมสนใจที่จะทำอะอืมแต่ว่านั่นแหละฮะก็ต้องรอให้ทุกคนเนี่ยปรับตัวแล้วก็ยอมรับกันได้ก่อนเพราะว่าบางทีคือผมเล่นเกมอื่นอาจจะไม่รู้สึกแบบ อิมหรือว่า impact เท่าเกม Friday Night Funkin' ไงเออแต่ผมก็จะพยายามมี Friday Night Funkin' มาแทรกอยู่ทุกสัปดาห์ทุกวันแหละฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมของ Friday Night Funkin' อีกแล้วกับ mod ที่มีชื่อว่า The Challenge Level Friday Night Funkin' Platformer ว้าว ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะมีอีก mod หนึ่งนะถ้าผมไม่รู้เหมือนกันว่า mod นี้เป็นยังไงอืมถ้ามันสั้นหรือมันยาวเนี่ยเอาไว้ค่อยอีก mod หนึ่งในการเป็น mod ที่สองเนาะจริงๆถ้ามีคุณจะรู้แต่หน้าปกเลยนะเออโอเค ซึ่งก็ตัวของ mod นี้เนี่ยเป็น mod ที่เกี่ยวกับ Friday Night Funkin' เวอร์ชันของไอ้นี่นี่เองมาริโออะไรประมาณนี้ไงอ่า อ่า platforming ในเกม Friday Night Funkin' ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ อ่ะฮะซาวอับบักเก็ตอีกบอกโอเคมี bug นิดหน่อย ซึ่งเป็น Friday Night Funkin' เวอร์ชันของมาริโอนะผมไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันแต่ว่าเราเข้าไปดูดีกว่าฮะ ป่ะ อ๋อ ลงหน้านี้เปลี่ยนด้วยฮะโอ้โหมึง <laughs> อะไรเนี่ย ดิสโกเทค แต่มันก็ว่าอันนี้ mod นี้จะได้ต้องเล่นใน free play นะเพราะว่าเออมันมันจะเป็นนี้หมดเลยเว้ยเนี่ย มันจะเป็นของปิโก้หมดเลยแต่ว่าล่างสุดมันจะเป็นของอันนี้อยู่บอยเฟรงใช่ไหมนี่ Friday Night Funkin' ซี platforming ว้าวสุดยอดไปเลย <laughs> เนี่ยโอ้โหดูดิโดดมาจ่อย เฮ้ย อ๋อดูดิท้าเดิน บอกได้ว่าไปไหนก็มีไมค์ติดไปด้วยแล้วก็มีเวลาจากข้างบนด้วยฮะทำไมอะ speedrun เหรอ มันจะมี speedrun Friday Night Funkin' platforming mod ปะเนี่ยอ่ะฮะอ๋อ ดูมันอย่างงี้เลยเหรอ แล้วไปยังไงอะฮะเฮ้ยมีเกาะแบบเกาะกำแพงด้วยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อมันมีแบบเฮ้ย มึงจะมีลำโพงอยู่ทุกจุดได้ไม่ได้อะเนี่ยอ๋อคือแบบ ถึงว่าทำไมเพลงมันถึงไปกับเราด้วย อ๋อ เฮ้ย ไต่กำแพง มาริโอทำไม่ได้นะเนี่ยแบบนี้เนี่ยหรือว่าได้เฮ้ยดูดิโอ้โหอย่างเฟี้ยว ทำไมบังคับโคตรยากเลยวะเนี่ยอ่ะฮะ อ่า โอเคได้มาแล้วไปทางไหนต่อไปไปฝั่งนู้นแหละอ่าดูดิ ดิทุกผู้ชม อันนี้อะไรเอ้า เดี๋ยว กูกำลังสงสัยว่ามันคืออะไรอ๋อมันทำไมเป็นแบบนี้คือมันจะเป็นอะไรนี่เหรอเป็นแบบแค่แบบ อ้าพื้นหลอกเหรอ เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เอาเอาเฮ้ยยังยังมาเฮ้ยเฮ้ย อ่า แล้วถ้าเราไปข้างล่างมันเป็นยังไงวะ ลองดู ง่า แค่นั้น อ๋อเราต้อง speedrun นะฮะไม่งั้นนี่คือทำเวลาไม่ดีนะดูดิหนึ่งนาทีแล้วกูยังไม่ถึงไปถึงไหนเลย โอเคไปต่อ <laughs> แล้วเพลงมันก็วนเนี่ยนะคือเพลงมันเล่นจบไปแล้วมันก็วนมาอีกรอบนึงอะฮะ ตรงนี้ แบบขึ้นลงเย็ดแค่ มีแบบ gravity แบบเป็นแบบไอ้นี่ด้วยอะ ลูกเล่นลูกเล่น gravity โอ้ทำไปเล่นไปเกมนี้ แล้วมันจะมีกี่ด่านวะ ศูนย์ เฮ้ยประตู ตรอ กดลูกศรขึ้นนะครับเพื่อจะเข้าไปมีด่านต่อไปด้วย ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ ดูไม่รู้เรื่องไอ้ชิบหายอันนี้มันคืออ๋อโอเคตรงนี้ฮะอันนี้คือจบแล้วเหรอ โอเค เฮ้ย ทำไปเล่นไปแต่ทำไมมันมันนี่ monster เหมือนมาริโอเลยวะมันต้องมีแบบ monster ให้โดนเหยียบหัวนี่เป็นพ่อเราอะไรมาเนี่ย เออมันต้องมีเป็นพ่อเรามาให้โดนเหยียบหัวดิ อ้าวอ้าว ไปไงต่อวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหลอกกูเลย อ่ะฮะ มาตรงนี้แล้วจะไปยังไงต่อ เอ๋เดี๋ยวนะทำไงอ่ะ เอ้า เฮ้ย เอาเอาโอ้โห <laughs> มันทำยังไง เอายากไปไหน เอาเรือไม่ยากอ๋อ อ๋อต้องค่อยๆแบบริมๆไปไต่ตรงกำแพงตรงนั้น โอ้โหอย่างนี้ก็เอาเหรอเนี่ยพี่ สุดจัด โอเคเฮ้ยจะเฮ้ยเออแต่เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเออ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 อืมเมื่ออืม การต่อไปสามนาทีเข้าไปแล้ว มา คราวนี้ เฮ้ย จะบอกด้วยว่ามีบอส <laughs> แบบ Final Boss อ่า Daddy Dearest ให้เราไปกระโดดเหยียบหัวมันปะ เฮ้ย อ้าว อันนี้มันจบแล้วเหรอ อันนี้คือจบแล้วเหรอ โอ้มีแค่นี้เองเหรอ มีแล้วมีแต้มให้กูด้วยเหรอห้าพันหนึ่งร้อยสามยี่สิบสามสามสามอ่ะ ฮะ จบแล้วเหรอ เฮ้ย จบมอดแรกไปแล้วเอาเป็นว่ามันสั้นจริงมันมันสั้น ช่วยมันมันสั้นจริงก็โอเคงั้นคราวนี้จะมาเป็นมอดที่สองของเราในวันนี้คือตัวของ Poppy Funktime DEMO อุ้ยเสียงตัดไอ้นี่เสียงตัดเหล็กมันดังมากเลยอะผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปหรือเปล่านะ เออมันดังมากเลยอะ อ่ะหยุดแล้วโอเค กูจะต้องรอให้มันหยุดกูถึงจะพูดได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ลำทดชิบหายเลยนี่กูนี้เด็กมา ปะคนก่อสร้างเหรอวะเนี่ยโอ้ดังมากเลยอะ มาทำอะไรตอนนี้วันหยุดกูซะด้วยนะกูหยุดแค่อาทิตย์ละครั้งไอเวนมาฮะคราวนี้เป็น mod ของ VS Bunzo Bunny อ่าถ้าใครที่ตอนนี้นี่ตามข่าวของเกม Poppy Playtime ก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวตัวละครที่เข้ามาใน chapter ที่สองครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ ไอบันซูเนี่ยผมไม่รู้เลยนะเว้ยคือผมไม่เคยเล่นเลยไอตัวของไอ Poppy Playtime chapter สองเนี่ยคือยังไม่ได้เล่นเลยเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องได้ว่ามันมันมายังไงเป็นตัวยังไงแต่ว่าในไอ chapter สองเนี่ยมันจะมี monster หลายตัวมากที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่นอกจากไอตัวกระต่ายนี่นะ มันจะมีตัวหมาใช่ไหมที่ผมเคยเห็นแล้วก็จะมีตัวอะไรอีกสักตัวหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันอืมโดยเจ้ากระต่ายนี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่มีมาฮะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวของ Bunzo Bunny เนี่ยจะเป็นยังไง ป่ะ Alright shit bro โอ้ มีหนึ่งเพลงนะฮะ Let's start playing ย่า มันจะมี Mommy Long Legs มามาได้ไหม Mommy Longล็อก Long Legs อ่ะ อุ้ยเมาส์โหลดแสดงว่าโหลดผี เมาส์เอาเมาส์ซ่อนไว้ก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ boyfriend นี่ไงมันจะเป็นมือสีใหม่ที่ไม่ใช่สีแดงกับสีน้ำเงินแล้วนะมันจะเป็นสีเขียวแทนเพราะว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันจะโยนยึดไปอ๋อ อ๋อ อะไรอ่ะ อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะผมกดตัวไหนวะผมต้องกดตัวไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนกูตานแง่ กูไม่เห็นฉากตายด้วย What กูไม่เห็นฉากตายด้วยมันแหลกเกินไปเกิดอะไรขึ้น โอเคเหมือนกับว่าเราจะต้องดูตามสีของไอ้นี่เว้ยสีของแผ่นพื้นหลังปะ โอ้โหมันห้อยอันนี้ไงมันมีรองเล็กกูเพิ่งเห็น อ๋อ ต้องต้องดูตามสีมันโอ้โหไม่ทันแล้ว โอ้โห ยากโคตรโคตร เราต้องดูตามสีมันแล้วก็กดตามจังหวะเพลงเว้ย เชี่ย ชมพูฟ้าฟ้าชมโอ้ยเชี่ยไม่ทัน ไอ้เชี่ยดูไม่ทัน ไอ้เชี่ยดูไม่ทัน ทุกครั้งที่เราใกล้ตายคือไอ้ตัวกระต่ายมันจะเลื่อนลงมาใกล้เราขึ้นด้วยเว้ยแล้วสุดท้ายมันก็แปะหูกู หูยากจัด ทำไงวะเนี่ย กดโน้ตตามจังหวะแล้วแบบถ้าเรา เออชมพูฟ้าฟ้าชมพูเขียวโอ้โห ชมพูฟ้าเขียวแดงเขียวชมพูเขียวฟ้า ชมพูฟ้าเขียวแดงชมพูโอ้ my god เบอร์ กูตาน ชมพูฟ้าฟ้าโอ้โหไม่ทัน ชมพูฟ้าโอ้ my god เบอร์ กูตายอีกแล้ว ไม่ได้ โอ้โหตั้งใจกดก็แล้ว เฮ้ย เกินไป อืม ว่าหัวกูเละๆอีกหลายรอบอ่ะแล้วดูโซนแล้วผมจะทำไม่ได้ด้วยแต่ว่ามาดูดีนะเนี่ยลายเส้นอะไร ให้ด้วย ถ้าเรากดถูกมันจะกลับไปข้างบนถ้าเรากดผิดมันจะไหลลงมาเรื่อยๆโอ้กูจะจะบ้าตาย ทำไงวะน่ะ ฮัลโหล หรือว่าในเกมจริงก็เป็นอย่างนี้เหรออุ้ย มันน่าสนใจนะถ้าบอกว่า gameplay ในเกมจริงมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าในตรงนี้มันอ่าอาจจะดูยากไปนิดนึงอะ แป๊บนึง ผมจะบอกเลยว่ามันดูผ่านยากมากมันดูง่ายนะเว้ยแต่ คือบางทีสายตาเรามองตามไม่ทันมันก็ยากอะ สายตาต้องเร็วแล้วก็ต้องจำได้ด้วยเว้ย จำได้ว่ามันคือจังคือจำจำจับจังหวะไปเรื่อยๆมันมันพอได้อยู่นะ จะเห็นได้ว่าแรกๆผมแบบไม่ได้แต่พอหลังๆมามันเริ่มจับจังหวะไอ้พวกทำนองเนี่ย ชมพูฟ้าฟ้าชมพูเขียวเขียวชมพูฟ้าฟ้าเขียวโอเค ไม่ มันมันเกม โอ้โห gameplay มันดูยากไปนะ เอาจริง โอ้ยากเกิน พี่น้องเอ้ย ผมก็บ่รู้จะผ่านยังไงคือกันเลยคราวนี้เอ้ย มันเหมือนเบลอนี่น้องเบ้ากูไปทุกภาษาแล้วเนี่ยโอเคปะ ขอไปดูหน่อยแล้วกันว่าคนที่ทำ mod เนี่ยเขาเล่นผ่านไม่ได้น่าจะผ่านแหละผมว่าคงจับจับจังหวะได้แล้วแหละแต่ว่ามัน โหดร้ายอำมหิตเกินไป ผมก็ไม่ทางจะผ่านได้นะครับ คนแบบบ้านๆอย่างผมอะ เนี่ยมันมี Mommy Long Legs ด้วยเว้ยคือกูแบบมัวแต่เล่นจนไม่สนใจฉากเลยอ่ะมันจะมีอีแม่ถือหุ่นมาอยู่โอ้โหดูดิเขากดแบบ โอ้ mechanic ผมว่ามันดูยากเกินไปนะมันดูยากเกินแบบเกินจำเป็นเกินไปอ่ะเอาจริง คือถ้าฉากหลังมันเปลี่ยนแล้วให้เราแบบใบตามนี้อ่ะพอได้เว้ย คือเนี่ยคือคือเปลี่ยนตามนี้แล้วเราก็กดตามอ่ะมันจะมีเวลา cooldown สักพักหนึ่งให้อะไรประมาณเนี้ย คือต้องรอให้ฉากเปลี่ยนก่อนแล้วเราจะได้รู้ไงว่าว่าเราเราเราต้องกดอะไรอ่ะ แบบใบเฟซต้องใช้มือไปการไปแปะด้วยนะ แล้วก็ทำมาดูดีจริงนะ gameplay อะไรต่างๆมาทำมาดูแบบโอ้มันนี่แหละมันคือยุคต่อไปของ Friday Night Funkin' ยุค สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ไม่เอาดีกว่าไม่เล่น อืม แต่ก็อย่างว่าแหละเพลงเขาเราทำมาให้ง่ายด้วยคือมันก็จะเป็นแบบเพลงเหนื่อยๆอย่างนี้แหละมันจะไม่เร็วมันจะจะบอกว่ามันจะไม่มีทางเร็วเลยเว้ยเออ New Mechanic เอ้ยหรือว่าแต่ก่อนมันไม่มี mechanic แบบนี้วะ เออ ผมชอบ mod นี้นะแต่ว่ามีอย่างเดียวเลยคือ mod นี่มันโคตรยากเลยว่ะเพื่อนฮะ มันไม่แต่แต่มันก็คงไม่ได้เปลี่ยน fact ที่ว่า mod นี้มันดีก็คือความจริงที่ว่า mod นี้มันก็ดี ก็โอเคนะฮะถือว่าเป็นอีก mod หนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องตัวของ Poppy Playtime เนาะที่ออกมาแล้วผมว่า มันออกมาสองเดือนแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือ ทั้งหมดสองสองเดือนหรือเปล่านะแต่ว่า mod นี้ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อยู่แน่นอนฮะอันนี้เพิ่งมาได้เก้าชั่วโมงไงหลังจากนี้มันจะต้องมีตัวใหม่ออกมาทั้งสองตัวด้วยเพราะว่าว่าไม่พลาดอ่ะมันน่าจะมีออกมาให้หมดแน่นอนเว้ยก็โอเคสำหรับวันนี้กับเรื่องตัวของเกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Poppy Funktime และไอตัวของ The Challenge Level ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะเรียกได้เป็นอีกสอง mod ที่ mod แรกนี่คือแบบมึงแบบ <laughs> แต่ยังเป็นอย่างงี้นะมึงก็เป็นเกมเพลงเหมือนเดิมเถอะอืมแต่ถือว่าก็ดีเหมือนกันเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้คนอื่นๆหรือว่าใครหลายคนเนี่ยอยากจะลองทำ mod แนวนี้ดูบ้างแล้วมันอาจจะออกมาดีก็ได้ในอนาคตนะแล้วก็อีก mod หนึ่งที่ถือว่าดีใช้ได้เลยตัวของ Poppy Funktime ฮะถ้าใครอยากลองเล่นความยากดูเนี่ยบอกเลยว่าผมแนะนำมากเลยต้องไปใช้สายตาแล้วก็โอ้โหแบบความจำแม่นมากๆถึงจะกดได้แบบ ขอให้กดไม่ตายอ่ะก็น่าจะยากเหมือนกันนะเพราะว่าผมแบบยังไม่ผ่านท่อนแรกเลยซ้ำแต่ว่าถือเป็นอีก mod หนึ่งที่ดีเหมือนกันฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ